ເຮໂລ ທັກທາຍສະບາຍດີ ປີ 2024 ເນາະ
สาวแหล่ขายกล้วยเด้อมื้อนี้
ພົບກັບສາວແຫຼ້ບ້ານຊຽງວັງ ທົ່ງ ຂາຍກ້ວຍ ຢູ່ແຄມ ທາງເນາະ ຜ
กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอดสาวแหล่
ູ້ໃດໄປໄກມາແວ່ກໍຢ່າລືມແວະອຸດໜູນເພິ່ນແດ່ເດີ້
กัดบ้านโคกเนาะหรือว่าบ้านเซียงหวางทงเนาะ
ຝາກ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດກະດິ່ງແດ່ເດີ້ ຜູ້ໃດ ເຂົ້າມາ ຮັບ ຊົມແລ້ວກໍ ຢ່າລືມ ກົດ ໄລກົດ ໃຈໃຫ້ເພິ່ນ
แคมวัดเนาะหน้าวัดบ้านเฮาบ้านเซียงหวางทงนี่เด้อจ้า หอมๆแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ເປັນ ກຳລັງໃຈ ໃຫ້ເພິ່ນ ແດ່ເດີ້
แซ่บแซ่บ
ເລັວໆ ນີ້ເພິ່ນ ມີ ຜົນງານ ເພງ ຊິມາ ປ່ອຍ
ทอดกล้วยเนาะพี่น้องเนาะมาแวะมาซมมาซิมกันได้เนาะพี่น้อง
ຝາກ ຕິດຕາມ ແລະຮັບ ຊົມ ຄລິບ ຕໍ່ໄປ ເປັນ ກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ ເດີ້ ຂໍໃຫ້ ເຮງໆລວຍໆ ທຸກຄົນ ເດີ້ ປີ 2024 ຂໍ ໃຫ້ມີ ແຕ່ ຄວາມ
เพราะว่าเฮือนแคมทางบ่ได้อยู่ซอกลืบเนาะพี่น้องเนาะ กลายมาทางบ้านเฮา แบบว่า ทางวัดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าวัดเลยพี่น้องเอ่ยทางบ้านเฮานี่แหละบ้านเซียงหวังทงเนาะ
ລ່ຳ ລວຍ
หรือว่าบ้านโคัก
ป ງໆທຸກຄົນຈ້ າ FC ທັງ ຫຼາຍ
ถ้าว่ากันสั้นๆกับบ้านโคกเนาะพี่น้อง นี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ่ยทอดกล้วยมาอุดหนุนซอยเสาเล่บ้านนานี่ มาได้เลยเนาะต้องการอย่างกับมาได้เลย เพราะว่าทอดกล้วยทอดมื้อนี้เลยพี่น้องเอ่ยหอมๆใหม่ๆเลยกรอบๆเนาะแซ่บแซ่บเสาเล่บ้านนาก็กินแล้วแซ่บได้หวานๆพี่น้องเอ่ย <laughs> มาได้เลยหรือว่าสิกินแม่ค้าก็ได้เนาะแม่ค้าก็ราคา